2567 ครับ เรื่องที่ทางรัฐบาลมอบหมายให้ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกับผู้ตรวจราชการกระทรวงที่เกี่ยวข้องมีด้วยกัน 3 ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือเรื่อง การพัฒนาด้านการท่องเที่ยว ซึ่งจะสร้างรายได้ให้กับประเทศ เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ ที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรม และก็ทำให้ สถานที่ท่องเที่ยวของเราเนี่ยมีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับนะครับ ข้อห่วงใยในการ ดำเนินการก็คือเรื่องของ ห่วงโซ่คุณค่าของการท่องเที่ยวทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยของ นักท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวต้องมีมาตรฐานถนนหนทางต้องมีความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผู้คนที่ อยู่ในพื้นที่ก็ขอให้ ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับอย่างดีนะครับ ประเด็นที่ 2 ก็คือเรื่องของสภาวะโลกร้อนเรื่อง climate change ทั้งหลายนะครับ เราก็พยายามที่จะใช้หลักการ 3R ในการลดทุกเรื่องนะครับทำให้สภาพความร้อนลดลงนะครับการก๊าซเรือนกระจกมีน้อยลง แล้วก็จะเข้าสู่สังคมคาร์บอนต่ำกัน ในเร็ววันนะครับ เรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องของการพักชำระหนี้ของเกษตรกร ก็ตอนนี้ดำเนินการมา โดยการรับสมัครแล้วนะครับ เข้าสู่กระบวนการที่จะทำการพัฒนาอบรมอาชีพ แล้วก็ไปสู่การประกอบอาชีพได้อย่างมั่นคงยั่งยืนต่อไปครับ ทั้ง 3 ประเด็นนี้จะมีการติดตามในรอบที่ 2 ต่อไปในช่วงของปีงบประมาณนี้ก็คือประมาณสักสิงหาจะมาดูอีกรอบหนึ่ง แล้วก็วันนี้ได้มาสถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นที่จังหวัดนครพนม โดยที่เป็นสถาน ของท่านประธานโฮท่านมาอยู่ นะฮะ มาพำนักที่นี่ในช่วงที่ เกิด ภัยของประเทศเวียดนามนะครับ ในสถานการณ์สู้รบของชนนะครับ ก็ เราอยากสานความสัมพันธ์ระหว่างไทยและเวียดนามให้ดียิ่งขึ้นนะครับมีคำแนะนำในการที่จะนำเยาวชนนำ นักศึกษามีการแลกเปลี่ยนกัน ให้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ชวน พี่น้องทั้งไทยและทางเวียดนามเข้ามา แลกเปลี่ยนในการท่องเที่ยวกันครับ ก็จะสานความสัมพันธ์ในการเป็นหุ้นส่วน ไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนทางด้านการค้า ไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีน และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในด้านผู้คนกันนะครับ ก็จะทำให้ เราอยู่ด้วยกันอย่างมีมิตรไมตรีนะครับ แต่สุดท้ายก็คงจะทำให้ ทั้งสองประเทศ แล้วก็ทั้งโลกของเรามีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
นะคะ